สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับกลับมาพบกับช่อง Red Corner กันอีกครั้งหนึ่งนะ เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับไอ้ปืนใหญ่ของเราก็โชว์ฟอร์มได้เหนือกว่าเจ้าบ้านนะบุกไปคว้าชัยชนะเหนือเปรสตันสามประตูต่อศูนย์ผ่านเข้ารอบแปดทีมสุดท้ายในศึก Carabao คัพหรือนาแอดคัพที่ผ่านมาเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันหลังเกมหน่อยนะครับผม โดยสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงที่ลงสนามในเกมนี้นะครับสำหรับเจ้าบ้านเปรสตันมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูเป็นเฟดดี้วูดแมนกองหลังสี่คนนะครับคู่เซนเตอร์เป็นแจ็ควอตมันจับคู่กับเลียมลินเซ่แบ็คขวาใช้เคนเฮเดนซ้ายเป็นแอนดรูฮิล คู่กลางครับนำทัพมาโดยสเตฟานทอร์ดาซันจับคู่กับไลอันเลสซันแนวรุกจะเป็นดอโฮมเยฟฮกเคนจอร์ดโบเลอร์นะครับส่วนหน้าเป้าก็จะเป็นแซมกรีนวูด ด้านทีมเยือนอาร์เซนอลนะครับเกมนี้มาในระบบ สี่ สาม สาม ผู้รักษาประตูก็เป็นเจ้าหนูทอมมี่เซตฟอร์ดนะครับก็เกมนี้เป็นเดบิวต์เกมแรกของเจ้าหนูเซตฟอร์ดด้วยนะครับ มาที่กองหลังสี่คนนะครับคู่เซนเตอร์เกมนี้ใช้วิลเลียมซาลิบาจับคู่กับยาคุบคิวิออนะแบ็คขวาเนี่ยเป็นยูเลียนทิมเบอร์นะครับก็จากนัดที่แล้วก็แสดงว่าไม่ได้เจ็บมากมายนักนะครับผมทางซ้ายก็เป็นอเล็กซานเดอร์ซินเชนโก แดนกลางนะครับนำทัพมาโดยพี่ใหญ่จอร์จินโญ่นะครับจับคู่กับมิเกลเมริโน เกมนี้ playmaker ใช้เจ้าหนูอีธานเอ็นมาเนลี่นะครับผมส่วนแนวรุกสามตัวเนี่ยปีกซ้ายเป็นกาเบรียลเมติเนลลี่ปีกขวาเป็นลาฮิมเซอร์ลิงนะครับผมหน้าเป้าก็เป็นกาเบรียลเชซุส เปิดฉากครึ่งแรกนะครับไอ้ปืนใหญ่ก็ครองบอลกดดันได้มากกว่าเจ้าถิ่นแล้วก็มาถึงนาทีที่ยี่สิบสี่ก็มาพังประตูขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์จากจังหวะฟรีคิกที่กาเบรียลมาติเนลลี่นะครับเปิดไปเสาไกลให้กับยาคุบคิวออโขกชงย้อนมาให้กับกาเบรียลเชซุสวอลเล่เข้าไปตรงตะข่ายนะครับทำให้อาร์เซนอลออกนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ต่อมานาทีที่สามสิบสามนะครับไอ้หนูเอ็นวาเนลี่ก็มาแผงฤทธิ์นะครับหลังรับบอลจากกาเบรียลเชซุสแล้วปั่นสวยๆโค้งไปทางเสาไกลเสียบตะข่ายอย่างงดงามชนิดที่ว่านายทวารเจ้าบ้านเนี่ยได้แต่ยืนมองนะครับทำให้อาร์เซนอลออกนำห่างเป็นสองประตูต่อศูนย์เวลาที่เหลือก็ไม่มีประตูเพิ่มนะครับจบครึ่งแรกอาร์เซนอลก็ออกนำสองประตูต่อศูนย์เข้าสู่ครึ่งหลังนะครับนาทีที่ห้าสิบเจ็ดอาร์เซนอลมานำห่างเป็นสามประตูต่อศูนย์จากจังหวะที่ยาคุบคิวิออเนี่ยจัดแอสซิสต์ที่สองในเกมนี้นะครับด้วยการเปิดจากทางซ้ายไปให้คายฮาแวตตัวสำรองนะครับในเกมนี้ลงมาโขกอย่างเด็ดขาดเข้าไปนะครับผมทำให้อาร์เซนอลออกนำห่างเป็นสามประตูต่อศูนย์ช่วงเวลาที่เหลือนะครับอาร์เซนอลก็มีโอกาสอีกมากมายนะหลายๆครั้งแต่ก็ทำประตูเพิ่มไม่ได้นะครับผมจบเกมก็เป็นอาร์เซนอลนะครับทีมเยือนบุกมาเอาชนะเปตันไปได้ด้วยสกอร์สามประตูต่อศูนย์ผ่านเข้าไปเล่นรอบแปดทีมสุดท้ายได้สำเร็จนะครับส่วนในรอบแปดทีมสุดท้ายนะครับอาร์เซนอลของเราเนี่ยก็เตรียมเปิดบ้านทำศึกลอนดอนดาร์บี้พบกับคริสตัลพาเลซนะครับผมก็เตรียมต้อนรับเอ็ดดี้เอ็นเกเทียกลับบ้านนะครับผมส่วนบิ๊กแมตช์ในรอบนี้ก็น่าจะเป็นท็อตแนมฮอตสเปอร์พบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะที่ฟอร์มร้อนแรงสุดๆนะครับหลังจากได้โค้ชชั่วคราวอย่างพี่ม้านะครับผมรุดฟานิเตอร์ลอยนะก็เอาชนะเลสเตอร์มาได้ด้วยสกอร์ห้าประตูต่อสอง ส่วนสเปอร์ก็ไม่น้อยหน้านะครับก่อนหน้านี้ก็ทำศึกบิ๊กแมตช์มาเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ผ่านแมนเชสเตอร์ซิตี้มาได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งนะ ส่วนเจ้าหนูทอมมี่เซตฟอร์ดแล้วก็ไฮเดนเฮเว่นเนี่ยก็กลายเป็นผู้เล่นคนที่ เก้าร้อยสิบเอ็ด แล้วก็ เก้าร้อยสิบสอง ตามลำดับนะครับที่ได้เล่นให้กับชุดใหญ่ของอาร์เซนอลนะ โดยอาร์เตต้านะครับได้พูดถึงเอ็นวานิลี่ว่าใกล้ที่จะก้าวขึ้นมาเล่นชุดใหญ่ได้หรือไม่ แน่นอนหากว่าเขาไม่ได้เล่นในคืนนี้เขาจะไม่ได้เล่นสามวันก่อนกับลิเวอร์พูลเขาอยู่ที่นี่เขากำลังแสดงให้เห็นถึงสิ่งที่เขาสามารถทำได้ในทุกๆวันคุณจะเห็นว่าเพื่อนร่วมทีมของเขาพวกเขาให้บอลกับเขาอยู่ตลอดเวลานั่นเป็นสัญญาณที่ยอดเยี่ยม ก็ผ่านโปรแกรมเยือนเกมแรกไปแล้วนะครับก็ยังเหลืออีกสามเยือนนะอาร์เซนอลของเราโอ้โหใครเขาจัดตารางก็ไม่รู้เนี่ย และอีกสามทีมที่เหลือที่เราจะเจอเนี่ยก็หนักๆทั้งนั้นเลยนะครับ โดยนัดต่อไปเนี่ยเราจะไปเจอกับนิวคาสเซิล อินเตอร์มิลานและเชลซี โดยเกมที่เราจะบุกไปเยือนนิวคาสเซิลที่เซนต์เจมส์ปาร์คนะครับจะเตะกันในวันเสาร์ที่สองพฤศจิกายนเวลาทุ่มครึ่งตามเวลาในประเทศไทยก็เป็นคู่แรกของสัปดาห์เลยนะครับผมเรียกได้ว่าเตะกันถี่ยิบเลยทีเดียวนะแทบไม่ได้พักกันเลย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้หากมีข้อมูลหรือว่าสิ่งใดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมสุดท้ายแล้วนะครับเหมือนเช่นเคยก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อคอยติดตามคลิปใหม่ๆของช่องเราแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับช่อง Red Corner ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะ สำหรับวันนี้คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ